อ๋อสปริงไอ้เข้าไปใช้ดักหมูป่า
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูนิดนึงผมถ่ายภาพ
ยาว หนึ่งเมตรถึงเมตรครึ่ง
อ๋อ
สปริงดักหมูป่า
อ๋ออันนี้เหรอครับอันนี้มาแรงนะสปริงดักหมูป่านะ
ครับครับ อันนี้ก็ขายดีมากแล้วก็มีสปริงที่เขาใช้สำหรับเปิดตู้แช่มันจะหักบ่อย
จากร้าน เอ็ม ซี นะครับ เอ็ม ซี Console and Sound มา ข้างๆนะครับข้างๆร้าน เอ็ม ซี นะ เครื่องเสียงผมมาเห็นนะครับป้ายนะครับ เขาเขียนว่ารับทำสปริงนะครับ สปริงนะ คือ มันมีสินค้าหลายอย่างนะครับที่เขาขายกันนะครับแต่ที่นี่ขาย เขาขายสปริงนะครับผมไม่รู้ว่ามันมันจะเอาไปใช้อะไรบ้าง <laughs> โอเคครับเฮียสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคือขายขายสปริงใช่ไหมเฮีย
ครับครับ
สปริงคือผมเห็นหลายร้านเขาขายอย่างอื่นนะเฮียขายสปริงนะ คือคือเขาเอาไปใช้อะไรบ้างครับคือถามอย่างนี้ดีกว่า
อ๋อใช้กับอุตสาหกรรมทุกประเภทเลย
อืม
แม้กระทั่งเครื่องครัว แล้วก็ไอ้รถยนต์
อืม
เรือยนต์
อืม
หรือว่าของเล่น
เพราะเพราะมันแปลกครับมันแปลก
ทุกอย่าง
<laughs> คือขาย
ส่วนใหญ่จะต้องใช้สปริงหมดเลยครับ
อ๋อ อ๋ออันนี้นะครับเริ่มตั้งแต่ตัวใหญ่เลยนะเฮียนะ
ครับ ครับเรามีตั้งแต่เล็กจนกระทั่งใหญ่
โอ้โหอันนี้ใหญ่อันนี้ใหญ่
ครับ
ใหญ่ครับอันนี้นะครับคือถ้าโรงงานนี้คือใส่ใส่ตรงตรงไหนบ้างคือตรง ตรงสปริงรถอะไรพวกนี้เหรอครับหรือว่ายังไง
อ๋อ ถ้าสปริงรถก็ทำได้แต่ต้องเป็นเหล็กอย่างดี
อ๋อ อืม
ต้องเป็นเหล็กคุณสมบัติคือ เอส ยู พี
อืมอันอันนี้คือเราเรา
ครับ
อ๋ออันนี้คือเราทำรับทำด้วยใช่ไหมเฮีย
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮียมามา
ถ้าวัตถุดิบมีก็สามารถทำได้ครับ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อครับผม
วัตถุดิบมีก็ทำได้
อ๋อนี่นะครับเห็นเห็นข้างหน้านะครับเห็นข้างหน้า
อ่า มีทั้งสปริงขาตั้งมอเตอร์ไซค์
อันอันไหนขาตั้งมอเตอร์ไซค์เฮีย
พวกนี้นะขาตั้งมอเตอร์ไซค์ดึงเบาะรถตู้
อ๋ออันนี้ คือพูดอันนี้คือเขามาซื้อเป็นอะไหล่หรือว่ายังไงเฮีย
อ๋อคือ
บางที
คล้ายๆแบบว่าของเขาใช้งานมาแล้วเสียหัก
อ๋อ
หรือว่าไอตัวยิงรีเวตก็มี
อืม
มีทุกประเภทครับเกี่ยวกับงานสปริง ครับทุกอย่างทุกประเภททุกขนาด
<laughs> ครับผม ทุก ทุกประเภทเลยนะ
อ่า
นี่ อ๋อนี่
น้อยมากแล้วก็นี่สปริงกรรไกรตัด เป็นลักษณะอย่างนี้
อ๋อนี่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 นะครับนี่นะครับอันตรงตรงส่วนนี้ใช่ไหมที่เป็นสปริง
สปริงกรรไกรตัด ครับ อ่าใช่อันนี้แปลงเอาส่วนใหญ่สปริงกรรไกรจะเป็นอย่างนี้
นะครับ อืมครับผม
เรามีทั้งแบนทั้งกลม
อ๋อ
ทั้งใหญ่ทั้งเล็ก แปลงใช้กันได้หมดครับ
ครับผมก็คือคือทุกอย่างมันต้องใช้สปริงเพื่อในการ
ใช่ใช่
อย่างอย่างเช่นพวกครีมอย่างนี้นะครับ
ครับผม
ครีมอย่างนี้นะครับ อันนี้นะครับคือเหตุผล
และ นี่นี่ก็คนละอย่างกัน
อ๋อคนละตัวนะ
นะคนละตัวกัน
อย่างส่วนมากลูกค้าลูกค้าเอาไปใส่เองหรือว่ายังไงเฮีย
ลูกค้าเขาซื้อไปก็ใส่ง่ายๆครับ
อ๋อใส่ง่ายๆนะนึกว่าใส่ใส่ยาก
ซื้อเข้าไปก็ใส่ในหลุมมันก็บีบกดได้แล้ว
อ๋อ อ๋อครับ
แล้วก็เออสปริงพวกคันเร่ง
อันอันนี้คือสปริงอันนี้คือสปริงอะไร
อันนี้มาแรง อันนี้มาแรง
อ๋อสปริงไอ้เขาเอาไปใช้ดักหมูป่า
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูนิดนึงผมถ่ายภาพ
ยาว หนึ่งเมตรถึงเมตรครึ่ง
อ๋อ
สปริงดักหมูป่า
มาแรง อันนี้มา
อ๋ออันนี้เหรอครับอันนี้มาแรงนะสปริงดักหมูป่านะ
ครับครับ อันนี้ก็ขายดีมากแล้วก็มีสปริงที่เขาใช้สำหรับเปิดตู้แช่มันจะหักบ่อย
เอ่อหมายถึงตู้ตู้ตู้แช่น้ำแข็งนะเป็นยังไง
ตู้ตู้แช่ ตู้ตู้แช่ที่
อ๋อนี่เหรอนี่เหรอ
ตัวนี้ค่ะ
ตู้ปิดเปิด
เดี๋ยวเฮียเฮียดูให้ดีนิดนึง
นะฮะ เนี่ย ตู้แช่
โอ้โหมันขดสั้นขนาดนี้มันจะสปริงยังไงเฮีย
ครับ
มันจะดึงออก
ฝาปิดเปิด
อ๋อ
อ่า แล้วก็สปริงคีมล็อก
ครับ
คีมล็อกบางทีลูกค้าก็บอกว่ามันยืด
อ๋อมันไม่เด้ง
หรือว่ามันกระเด็นหาย
อ๋อ
เสียเราก็มีสปริงคีมล็อกคือ
ไหนตัวตัวไหนเฮีย คือพูดง่ายๆว่าเรามาหาสปริงที่เนี่ยได้เลยนะ
มีทุกอย่าง ครบหมด
เนี่ยเออเนี่ย
สปริงคีมล็อก
เนี่ยสิ่งที่เราคิดไม่ถึงนะคือขายสปริงนะครับสปริงจริงๆนะ
ครับ ครับ
อันนี้อันนี้ครีมล็อกนะ
ใส่คีมล็อกอ่า
อืม
แล้วก็แท่นตัดไฟเบอร์บางทีเขาโยกทั้งวันนี่โยกทั้งวันแล้วมันหัก
อ๋อเนี่ยเหรอ
อ่าแท่นตัดไฟเบอร์
อืม ครับผมอันนี้เท่าไหร่เนี่ยตัวนี้
อ่า อันนี้เหรออันนี้ตัวละร้อยครับ
ตัวละร้อยนะอืมก็ไม่แพงเท่าไหร่นะ
ครับ อ่า
แล้วอย่างพวกนี้คือสปริงอะไรบ้าง
พวกนี้พวกสปริงดึงเบาะก็ได้อะไรแล้วแล้วแต่จะใช้งานเรามีทุกไซส์
ครับผม มีตั้งแต่สิบ
อ่ามีทั้งเหล็กทั้งสแตนเลส
ตั้งแต่สิบ อืมตั้งแต่สิบบาทไปเลยสิบบาทสิบห้าบาทนะครับอันนี้
ใช่ใช่ใช่ ครับครับ
โอ้โหหลายเรียกเรียกว่าหลายรูปแบบหลายสปริงจริงๆนะเฮียนะ
ใช่ครับ มีทุกรูปแบบ
<laughs> คือ
แล้วสปริงแบนหรืออะไรก็มีหมด
อ๋อก็คือเหมือนเหมือนกับว่ารับรับสั่งทำเลยเหรอเฮีย
ใช่ครับผม
คือเราเราต้องการสปริงแบบไหนเราก็สั่งได้อะ
แบบไหนก็ได้
อ๋อแล้วไอ้ข้าง
คือสปริงครบหมดทุกอย่าง
ข้างในเดี๋ยวเฮียเข้ามาข้างในนี่หนึ่งผมไม่
ไอ้พวกนี้ก็สปริงเส้นยาวๆคือเราทำทิ้งไว้
อย่างพวกนี้คือ อ๋อทำ
ลูกค้าเข้ามาก็ต้องการสั้นยาวเราก็เอาจากพวกนี้มาตัด
อ๋อ อ๋ออันนี้คือทำเป็นแบบยาวไว้เลยนะครับ
มันมันยาวๆเลยเนี่ย
แล้วเราจะเอาจะเอาช่วงขนาดไหน
เนี่ย มันยาวๆแล้วจะเอาเอายาวเท่าไหร่ก็ได้
อ๋อ
ลูกค้าแล้วแต่ลูกค้าสั่งมันมีสั้นมียาว
อ๋อ
ยาวกว่านี้เราก็ทำได้
<laughs>
แต่เอาเอาเท่าที่แบบว่าลูกค้าส่วนใหญ่เขาจะใช้
เออ ครับผม
แล้วก็เป็นพวกสปริงดึงอะไรเนี่ยพวกนี้
สปริง แล้วแล้วสปริงดักหมูป่านี่มันไปเนี่ยเนี่ยผมสงสัยตรงเนี้ย
ฮะ
คือเขาเขามีขั้นตอนการดักยังไงหรือว่าเขาซื้อไปแล้วไม่
อ๋อในในในคลิปเขาก็มี
อ๋อ
อ่าในใน YouTube
อ๋อ
ก็มี มีไอ้สปริงดักหมูป่าเวลาเขาทำเป็นถ้วย
เขา อืม
แล้วก็แบบว่าเป็นสปริงนี่เขาจะขึงสลิงใส่แล้วเวลาหมูป่าเหยียบเนี่ยมามันมันมันก็จะดีด
อ๋อครับ อืม
ดีดรัดขา
อืม ก็เลยเป็นที่มาของสปริงตัวนี้นะครับคือกำลังมาแรงมากนะ
ใช่ใช่ ดักหมูป่าแล้วก็เป็นสปริงไอ้พวกแบนๆพวกเหลี่ยมอะไรพวกเนี้ย
คือ อ๋อสปริงแบนก็มี
อ่า อ่าแบนแบนแบนเหลี่ยม
เหล็กเหล็กอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย
เอา ครับ เราเราต้องมาแปรรูป
อันนี้ส โอ้
แปรรูปให้มันเป็นเหลี่ยม
โอ้โห
แล้วก็เอามามาม้วนขึ้นรูป
ครับผม
อ่าแล้วพวกสปริงลานแท่นเจาะแท่นเจาะอะไรพวกนี้เราเราก็มี
นี่อย่างพวกใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะ
อ่าพวกลานแท่นเจาะอันนี้ลาน ลานแท่นเจาะธรรมดา เนี่ย
เนี่ย
อ่าไอ้นี่เครื่องมิลลิ่ง
ครับผม
ครับ
สปริงแช่ตู้เย็น
อ่าตู้แช่ที่ก็เปิดฝา
ตู้แช่อ๋อ
เนี่ย สปริงที่เรามาแปรรูปจากลวดกลมเรามารีดให้เป็นเหลี่ยม
มา มาทำให้เป็นเหลี่ยมแล้วก็มาม้วนอย่างนี้นะเฮียนะ
ใช่ใช่มูรีดให้เป็นเหลี่ยมแล้วก็มาม้วน
อ๋อโอ้โห
ขึ้นรูปอย่างนี้ได้ได้ได้หมดทุกรูปแบบ
นะครับ ก็คืออันนี้อันนี้สปริงนะอยากให้ดูเลยเนี่ยสปริงล้วนๆเลยนะครับ
อ่า ได้ ครับทุกรูปแบบ แล้วก็ไอ้สปริงที่เขาใส่ไส้ตะเกียงโบราณไอ้
คือ โอ้โหยังมีเหรอเงี้ย
ตัวตัวเนี้ยเล็กนิดเดียวเองใส่ไส้ตะเกียงโบราณ
<laughs> โอ้ เนี่ยนะ
อ่า
อืม
มาซื้อทีสิบเส้นยี่สิบเส้น
โอ้อย่างนี้อย่างนี้
ก็บอกว่าหายาก
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องโปรโมทให้เฮียอะไรเฮียเนี่ย
เออ
จะได้คนจะได้รู้ว่าเออเราเราต้องการสปริงเกี่ยวกับพวกเนี้ย
อ่ะ ทุก ทุกแบบทุกขนาด
คือมี <laughs> มีหมดเลยนะ <laughs> สปริงทุกชนิดเลยนะเออเดี๋ยวเดี๋ยวแปลก
ทุกชนิด ขึ้นชื่อว่าสปริงครบ ครับ ครบหมดทุกอย่างเลย
คือ คือพอดีผ่านมาแล้วมันแปลกเฮียผมก็เลยต้องแวะมาถ่ายเฮียซะหน่อย
อ่า
นะครับ
ครับผม
เรียกว่าศูนย์รวมสปริงดีกว่านะครับ
อ่าศูนย์รวมสปริงทุกชนิด
ครับ ครับผม
อ่า
ก็มีลูกค้ามาเรื่อยๆนะเฮียนะ
มีทุกอย่าง ครับผม
เปิดเปิดทุกวันไหมเฮียตรงนี้หรือว่ายังไง
อันนี้จะเป็นเสาร์อาทิตย์ครับ
อ๋อเปิดเสาร์อาทิตย์นะครับเปิดเสาร์
ครับเฉพาะสนามหลวงสองเสาร์อาทิตย์
อ๋อครับผมเสาร์อาทิตย์นะครับก็เป็นศูนย์รวมสปริงนะครับผมอันนี้ก็ยังพูดไม่หมดนะเฮียว่ามันมีอะไรบ้างนะ
ครับผม ครับ มีมีเยอะมาก
เพราะว่ามันเยอะมากเจรไนไม่ถูกแล้วอย่างเล็กๆนี่คือมันเขาทำอะไรเงี้ย
เยอะมาก
อย่างเงี้ย
อ๋อพวกนี้รู้สึกจะเครื่องที่เขาทำกาแฟ
อ๋อ
นี่ลูกค้าสั่งมา เขาขายเกี่ยวกับไอ้อะไรอะกาแฟ
อ๋อก็คือ
เครื่องเครื่องทำกาแฟ
พูดง่ายๆบางบางบางตัวก็ต้องลูกค้าเอามาให้ดูก่อนแล้วเราก็ทำตามแบบอ๋อ
เขาตัวอย่างมา แล้วเขาก็มาสั่งเรา
อ๋อ
ครับผม
อ๋อ
มันมันมีเกือบ เยอะมาก
เกือบเกือบเกือบทุกรายการนะ
แล้วนี่ก็ไอ้สปริง สปริงไอ้พวกไอ้ แม่แรงไฮดรอลิก
โอ้โห
แท่นไฮดรอลิกอะ
อ๋อ
แท่นอัดเอ่อมันไม่ใช่แท่นอัดไฮดรอลิก
อ๋อ
ไอ้ตะเข้
ครับผม
แท่นโยกตะเข้สปริงอันนี้
คือถ้าถ้าลูกค้ามาสั่งตัวไหนเราก็จะพยายามทำตัวนั้นไว้ใช่ไหมครับ
ครับ
อืมครับผม
คือของเราส่วนใหญ่จะหักหักแล้วก็บอกว่าหาซื้อยาก
<laughs> เอาซื้อยากใช่ใช่
อ่าของเราตัวเดียว ห้าตัวสิบตัวทำหมด
<laughs> เออทำหมดเลยนะรับทำรับทำทุกแบบ
อ่าครับคือเรารับทำหมดทุกอย่าง
รับทำทุกแบบเลยนะครับชื่อชื่อร้านอะไรนะเฮียนะ
ครับ ทวีชัยสปริงนะครับ
ทวีชัยสปริงนะครับผมอันนี้นะครับเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะครับ
ครับผม ครับผม
อ่าสำหรับคนที่อยากทำสปริงนะครับอยากสั่งสั่งทำสปริงอุตสาหกรรมหรือสปริงเอ่อเครื่องใช้ครัวเรือนทั่วไปก็มีนะเฮียนะ
ครับ ครับผม
โอเคครับขอบขอบคุณนะครับเฮียขอบคุณครับวันนี้ขอบคุณครับร้านสปริงครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ